สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องที่เบาๆนะคะ แต่ว่ามีความสำคัญกับชีวิตของพวกเรามาก เนื่องจากว่าไวรัสโควิดเนี่ยก็ยังอยู่กับเราไปๆมาๆอยู่นะคะ มีคนชมมากเลยค่ะว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่ารัก เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยสวมหน้ากากตั้งแต่ต้นนะคะ ขณะเดียวกันก็ทำความสะอาด ล้างมือ ใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ นี่เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีของเราจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากจะบอกว่าในฐานะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นสูตินรีแพทย์ ต้องเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย มันมีคำที่น่าสนใจคือคำว่า non touch technique non touch technique แปลว่า เทคนิคการที่เมื่อเราทำให้มือของเราสะอาดแล้ว อย่างเช่นเราจะผ่าตัดเนี่ย คุณหมอจะต้องสครับมือนะคะ คือหมายความว่าทำความสะอาดมือด้วยแปรงด้วยนะ สมัยนั้นนะคะ แล้วก็สบู่จน 4-5 นาทีแล้วเนี่ย เช็ดจนแห้งแล้วเนี่ย ใส่สวมเสื้อแล้ว คุณพยาบาลก็จะมาช่วยสวมถุงมือ หลังจากที่สวมถุงมือเสร็จแล้วเนี่ย หมายความว่าสะอาดแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีเชื้อแล้วนะ เราจะไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่กำลังจะรอเราผ่าตัดให้ หรือว่าเย็บแผลหรือว่าทำคลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะเข้าใจเลยว่า non touch technique คือเราจะต้องไม่แตะต้องอะไรอีกแล้ว นอกจากคนไข้และที่เรากำลังจะผ่าตัด หรือว่ากำลังจะทำแผล หลักการของการใช้หน้ากากผ้า หรือหลักการของการใช้เจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องเข้าใจเรื่อง non touch technique ให้มากๆ โดยเฉพาะขอพูดเรื่องหน้ากากก่อนก็แล้วกันนะคะ หน้ากากเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเนี่ยใช้มากที่สุด แต่ว่าก็ใช้กันไม่ค่อยจะเป็นกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสวมหน้ากากผ้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า สวมไปเพื่ออะไร 1 ป้องกันตัวเราถ้าเราเป็นหวัดคนอื่นจะได้ไม่ติดเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโควิดหรือโคโรนาไวรัสเนี่ยมีใครไอจามหรือฝุ่นละอองมาเนี่ยเขาก็จะมาสัมผัสที่หน้ากากผ้าด้านนอกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าพวกเรามักจะดูแลผิดอะค่ะนะคะ ใส่หน้ากากผ้าไปละ ระหว่างวันไม่พอใจขยับจับเรื่อยๆ บางทีจะทานข้าวทำไงดีจับมันพับ เก็บมันใส่กระเป๋าหยิบออกมาใหม่ แล้วก็หยิบตรงข้างนอกนี่แหละนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเมื่อคุณคิดว่าคุณใส่หน้ากากแล้วเนี่ยมันป้องกันสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกจะจับอยู่แถวนี้ คุณก็ต้องไม่ไปจับมันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะยกตัวอย่างให้ง่ายๆ ก็คือว่าอันนี้คือสีโปสเตอร์สีส้มนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะสมมุติว่าเขาเป็นโคโรนาไวรัสแล้วกันนะคะ เราสวมหน้ากากไปเนี่ยเดินไปเดินมาไปเจอคนใกล้ๆไอจาม แล้วเขามีเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะจามปึ้ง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 ติดใส่แถวหน้ากากของเราอันนี้ เนี่ยเปื้อนละ เปื้อนละ เปื้อนละ ท่านต้องรู้เลยว่าในชีวิตจริงท่านจะมองไม่เห็นสีส้มนี้หรอก แต่สีส้มนี้คือสีส้มที่จะทำให้ท่านรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือสิ่งสกปรกหรือโคโรนาไวรัส ดังนั้นนะคะก็จะทำให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตสวมถุงมือนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมือหมอจะไปซะก่อนเป็นสีโปสเตอร์ เราจะต้องไม่จับไม่แตะตรงนี้ เพราะถ้าเราจับหรือแตะสีส้มเนี่ยมันก็จะมาติดที่มือเรานะคะ จับพับเก็บขยำใส่มือติด ติดละติดแล้วเราก็จะอดไม่ได้ระหว่างนี้เราไม่รู้นี่เราก็ทานอาหารเอาเข้าปากหยิบผลไม้เข้าปากหยิบผักเข้าปากขยี้หูขยี้ตาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าทันทีที่ท่านทำแบบนี้ตัวข้างนอกไม่สะอาดแล้วนะคะถ้าจะเก็บจริงๆนะคะของหน้ากากเวลาจะรับประทานอาหารเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าให้ ใส่แบบที่หมอใส่นี่แหละนะคะก็คือว่าเอาด้านนอกซึ่งอาจจะสกปรกแล้วเนี่ยนะคะจับเราเวลาเราถอดเราจับเฉพาะ ขออนุญาตถอดถุงมือเดี๋ยวจะถอดใส่ๆหน่อยนะคะถ้าเราจะสวมครั้งแรกตอนเช้าเราสวมไปละจัดท่าจัดทางให้ดีๆละอย่าเอามือไปแตะเขาอีกแล้วถ้าจะรับประทานอาหารใช้นิ้วเกี่ยว ตรงนี้ก็มันก็มีคนถามว่ามันก็อาจจะโดนโคโรนาไวรัสเหมือนกันใช่นะคะแต่มันจะน้อยกว่าไอ้แผ่นนี้แล้วเนี่ยก็จะ แนะนำให้ทำแบบที่คุณหมอเขาชอบทำนะคะคือเอามาใส่ที่แขนแล้วก็เอาด้านที่สกปรกเนี่ยอยู่ด้านนอกแบบนี้วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะดูแลหน้ากากของเราได้ดีถ้าท่านใช้หน้ากากผ้าตอนเย็นท่านก็ซักตากแห้งแล้วก็หมุนเวียนกันไปสัก 2-3 วัน มือนะคะอันนี้หน้ากากจบไปละนะคะก็จะพูดเรื่องมือ เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ทุกแห่งอ่ะเช่นโต๊ะอาหาร ในแคนทีนหรือที่โรงอาหารหรือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยมันก็อาจจะมีโคโรนาไวรัสตลอดเวลาอยู่แล้วหลายหลายคนเนี่ยก็จะพยายามที่จะคิดว่าฉันล้างมือบ่อยๆจะใช้เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่ล้างมืออย่างสะอาด20วินาทีอย่างที่บอกนะคะว่าแอลกอฮอล์ต้องให้เยอะนิดนึงให้เปียกอย่างน้อย30วินาที หรือถ้าล้างมือก็ต้องถูมืออย่างน้อย 20-30 วินาทีให้เปียกพอที่จะแห้งไม่ก่อน30วินาทีนะคะเพราะถ้าก่อนก็จะไม่ฆ่าเชื้อไวรัส ล้างเสร็จแล้วหลายคนก็จะชื่นอกชื่นใจว่าฉันน่ะมือสะอาดแล้วอยากให้ท่านรู้แค่ว่ามือของท่านจะสะอาดเพราะว่าแอลกอฮอล์ก็ดี สบู่ที่ล้างมือก็ดีจะเอาสิ่งสกปรกออกไปจากท่านแต่ถ้าเหมือนสมมุติว่าท่านล้างมือเรียบร้อยแล้ว ท่านเดินไปไหนมาไหนแล้วท่านเอามือไปจับแถวนี้ขออนุญาตใส่ถุงมือใหม่ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมือจะเปื้อนอย่าลืมว่าสมมติว่ามือของท่านเดินไปอ่ะล้างมือไปละสะอาดสะอาดละนี่ขยี้หูขยี้ตาเสร็จเอามาจับโต๊ะคุยกันกับเพื่อนระหว่างนี้ก็รอสั่งอาหารมามือก็ ลูบไปลูบมาแถวเนี้ยนะคะเปื้อนไหมคะ เปื้อน เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็ดีสบู่ก็ดีไม่ได้ป้องกันอนาคตว่ามือท่านจะสะอาดแต่มันแค่ชำระสิ่งที่มีติดกับมือขณะนั้นออกไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเมื่อท่านจะต้องรู้ว่าขณะนี้มีการระบาดใหม่เกิดขึ้นแล้วระวังมากๆหน้ากากจัดการกับมันเรียบร้อยแล้วนะมือไม้ของท่านเมื่อทำความสะอาดแล้วต้องไม่เที่ยวเอาไปป้ายนั่นป้ายนี่แล้วมาขยี้หูขยี้ตาเพราะเชื้อโรคก็จะเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นความห่วงใยที่อยากจะบอกว่าระวังให้ดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารังเกียจถ้าจะต้องฉีดใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆหรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆอย่ารังเกียจที่จะล้างมือบ่อยๆและเมื่อสะอาดแล้วอย่าไปทำให้มันสกปรกอีกการกดลิฟต์ก็อย่างที่ได้เคยแนะนำไปแล้วว่าใช้ข้อศอกอาจจะดีที่สุดและเมื่อ เมื่อไหร่ที่ไม่แน่ใจว่ามันสกปรกอีกแล้วหรือเปล่า เมื่อนั้นต้องทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายเชื้อโควิดตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ